โยดู Anime ตอนที่หนึ่งแล้วเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ข้าเนโร จะมาอธิบายเสริมข้อมูลให้เจ้าเอง เจ้าเห็นนักเวทที่ต่อสู้กับมังกรหรือเปล่า พวกเขานั้นใช้วิชาเวท เมื่อก่อนนั้นเป็นเหมือนกับวิชาลับที่พวกชนชั้นสูงผูกขาดไว้ฝ่ายเดียว แต่ช่วงหลังนี้ได้เริ่มเปิดให้สามัญชนสามารถเรียนรู้ได้แล้ว แต่ว่าก็ต้องเข้าไปในสถาบันเพื่อเรียน การจะเข้าไปได้นั้นต้องมีพรสวรรค์ไม่ก็ทุนทรัพย์ประมาณหนึ่งเลยแหละ กลับมาที่การต่อสู้กับมังกร โดยปกติแล้วนักเวทนั้นมีจุดอ่อนที่ใหญ่หลวงเลย คือเมื่อเริ่มร่ายคาถาจะทำให้ไม่สามารถป้องกันตัวได้เลยจนกว่าจะร่ายเสร็จ นั้นเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงมีอัศวินคอยป้องกันนักเวทระหว่างร่ายเวท โดยนักเวทระดับสูงจะมีเทคนิคที่ใช้กันคือการย่อบทร่าย ซึ่งจะพอเห็นผู้ที่ลดเวลาได้ลงครึ่งหนึ่งอยู่บ้าง แต่ไม่มีผู้ใดเลยที่ไม่ต้องท่องคำร่ายทั้งโลกมีแค่โมนิก้าคนเดียวเท่านั้น เธอสามารถใช้เวทโดยไม่ร่ายได้ส่วนใหญ่ แต่ก็มีบางเวทที่เธอยังต้องร่ายอยู่ และในวันที่มังกรบุกเคลเบกข้ากับโมนิก้าก็ได้ไปปราบมังกรดำกับเหล่าไวเวิร์น โดยโมนิก้านั้นได้ร่ายเวทอัญเชิญราชาวิญญาณภูตเซฟฟิลออกมา ซึ่งคนที่ร่ายได้นั้นมีเพียงไม่กี่คน แล้วโดยลมหายใจแห่งราชาวิญญาณภูตที่แปรเปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์หอกคมกริบตามบัญชาของโมนิก้า ก็ได้แทงทะลุหว่างคิ้วของไวเวิร์นที่เป็นจุดอ่อนของมันได้ ไม่เพียงเท่านั้นด้านล่างโมนิก้ายังร่ายเวทลม รอรับพวกไวเวิร์นที่กำลังร่วงลงมาด้วย ร่างที่ร่วงลงไม่เพียงป้องกันเมืองเสียหายหรือผู้คนบาดเจ็บ แม้แต่เสียงก็ไม่มี เป็นไงล่ะโมนิก้าสุดยอดเลยใช่ไหมะ อ๋อแล้วก็ตอนที่โมนิก้าปราบมังกรข้ารู้สึกได้ถึงสายตาของใครบางคนจับจ้องมาด้วยล่ะ ถ้าข้าจะไม่ผิดชายผู้นั้นมีดวงตาสีฟ้าอมเขียว กลับมาที่ปัจจุบันกันจะได้ยินที่โมนิก้าพูดบ่อยๆไหม ว่าแม้ตนจะเป็นเจ็ดนักปราชญ์แต่ก็เป็นเพียงตัวสำรอง จริงๆแล้วที่เธอคิดอย่างนั้น เพราะเมื่อสองปีก่อนที่มีการสอบคัดเลือกเจ็ดนักปราชญ์ โมนิก้าที่อยู่ระหว่างสอบสัมภาษณ์จู่ๆก็ตาเหลือกและน้ำลายฟูมปากแล้วล้มลงไปน่ะ แต่ตอนนั้นมีเจ็ดนักปราชญ์คนหนึ่งลาออกพอดีโมนิก้าจึงโดนรับมาเพราะความสงสาร นั่นเป็นสิ่งที่เธอบอกกับข้าอ้อแล้วก็ลูอิสที่ชอบเรียกโมนิก้าว่าเพื่อนร่วมรุ่นบ่อยๆ เพราะว่าเขานั้นได้เข้ามาเป็นเจ็ดนักปราชญ์พร้อมกับโมนิก้า อายุจริงๆของเขา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วล่ะ อืมแล้วก็เอกสารที่เห็นในห้องโมนิก้าที่มีแต่ตัวเลขนั้นน่ะ จริงๆ นั่นเป็นงานของเจ็ดนักปราชญ์ที่โมนิก้าขอมาน่ะ ว่าอยากทำงานเกี่ยวกับตัวเลข ทำให้เธออยู่แต่ในกระท่อมจัดการพวกเอกสาร ต่างจากลูอิสที่ส่วนใหญ่จะไปลาดตระเวนป่ามังกรเป็นหลัก แต่วันนี้ที่ลูอิสมาก็เพื่อมอบหมายงานที่เหมาะสมกับเจ็ดนักปราชญ์มากกว่าเดิม ก็คือการไปคุ้มกันเจ้าชายลำดับที่สอง ระหว่างนั้นเหมือนจะสร้างเรื่องราวในการแฝงตัวเข้าไปของโมนิก้า เหมือนว่าจะอ้างอิงจากผลงานใหม่ของดัสตินกุนเทอร์น่ะ เป็นเรื่องราวรักโรแมนติก
นางเอกผู้ถูกบุตรีเขากลั่นแกล้งได้ตกหลุมรักเจ้าชาย ในที่สุดทั้งสองก็มีความรักต้องห้ามกัน ส่วนบุตรีเขาก็หาสารพัดวิธีมากลั่นแกล้งนางเอก เป็นผลงานที่สนุกมากเลยค่ะ ให้ยืมค่ะ เอาไว้เป็นข้อมูลอ้างอิงนะคะ
วันต่อมาที่จะเดินทางไปคฤหาสน์ของลูอิสในเมืองหลวง เวทมนต์การบินนี้ไม่ใช่ของลูอิสหรือโมนิกา เพราะมนุษย์ทั่วไปมักจะมีพลังเวทไม่เพียงพอในการจะบินนานๆเพียงแค่ สามสิบ นาที พลังเวทก็หมดเกลี้ยงแล้ว แต่วิญญาณภูตอย่างรินสามารถห่อหุ้มทั้งลูอิสและโมนิก้า รวมถึงข้าที่แอบอยู่ในกระเป๋าด้วยได้ เพราะวิญญาณภูตนั้นมีพลังเวทและเชี่ยวชาญด้านเวทมนต์มากกว่ามนุษย์ เมื่อมาถึงคฤหาสน์โรซาลีที่เป็นหมอก็จับโมนิก้าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่อเสร็จลูอิสก็ได้มาอธิบายเรื่องลำดับบรรดาศักดิ์ขุนนางให้ว่าในอาณาจักรนี้ไล่จากสูงสุดไปคือดยุค มาควิส เคาน ไวเคาแล้วก็บารอน ต่ำกว่านี้ก็จะเป็นระดับอภิชน อ๋อแล้วก็โมนิก้าที่เป็นเจ็ดนักปราชญ์ก็ได้รับบรรดาศักดิ์พิเศษชื่อแมจิกเคานซึ่งเทียบเท่าเขาหรือก็คือตอนนี้โมนิก้าก็เป็นขุนนางคนหนึ่งอืมสำหรับข้อมูลเสริมสำหรับตอนที่หนึ่งก็ประมาณนี้แหละ คิดเห็นยังไงกับตอนที่หนึ่งบ้างสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ แล้วเจอกันใหม่บายบาย